อ่ะวันนี้ก็รับเหรียญฟรีนะครับสี่เหรียญแล้วเรียบร้อยนะวันละสองเหรียญอันนี้ก็สองวันแล้วเพราะว่าพี่จอนไม่ได้เปิดแบบวันแรกหรือว่า day one เหมือนชาวบ้านเขานะครับมาเปิดวันที่สองนะของรางวัลที่น่าสนใจก็เนี่ยครับการ์ดเก้าหก ห้าถึงแปดนะฮะห้าถึงแปดแล้วก็ตรงนี้การันตีบวกแปด เก้าหก แล้วก็มีอุ้ยร้อยสี่บวกห้านะครับยี่สิบสอง ยู ซี แอล ปีใหม่ล่าสุดเลยของเราผู้จัดการนะครับทีเด็ดก็เป็นการ์ด cap นะร้อยสองบวกแปดรอบก่อนนี่เป็นมันเป็น อี บี เอส นะครับ อี บี เอส นี่ก็ตัวอะไรวะผมได้ตัวอะไรวะ
น้าหมีหรือเปล่า
อ๋อเท็ดดี้เชลลิงแฮมอืมโคตรเกลือ
เชอริงแฮม
<laughs> รอบนี้ปี cap นะฮะปี cap นี่เคยได้โอบามาแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้เนี่ยจะได้ อะไรที่มันดีกว่าโอบาหรือเปล่าหรือจะเกลือนะครับไม่รอช้านะครับลุยกันเลยนะฮะหนึ่งล้าน cash นะหรือว่า หนึ่งพัน เหรียญตามเต็มโควต้านะครับเหมือนที่เราเคยเปิดนะตัวนี้แล้วก็ รับของรางวัลผู้จัดการมาก่อนเลยนี่ แล้วก็มีน้องเขาไปดูนะครับเขาบอกว่ากดทีละร้อยดูจะคุ้มกว่านะครับไป หนึ่งสองสามสี่ห้าห้า gem ห้า gem นี่คืออ๋อมันขาดอีกอันนึงว่ะมันต้องหกเนาะโอ้โหรับก่อนเลยละตรงนี้ การ์ดร้อยสี่บวกห้าครับ แล้วก็เงิน สองพัน ไหนกดทีละยี่สิบดิ สักห้าทีนี่ไงเหลืองมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ ถือว่า ได้อยู่นะได้อยู่นะเออโดนมาแล้วเรากดไปหนึ่งร้อยกับอีกยี่สิบเหรียญ ครบนะครับตรงนี้ รับมาเลยครับเก้าหกลุ้นบวกแปดไปลุยต่อลุยต่อไป หนึ่งสองสามสี่สี่อีกแล้ว
แล้วเหลืองแล้วเหลืองให้โคตรเยอะ
เหลืองเจ็ดเลยรอบนี้ให้มาแบบเหลือๆนะครับตอนนี้ก็เหลืออีกสองรูแต่รับตรงนี้ก่อน อ่ะไปรอบนี้ทีละยี่สิบ อืมไม่มาเว้ย
อืม
หายไปเลยนะ อืม
มันเริ่มละ
อืม ร้อยหก เพชรแดงเพชรแดงโอเครอบแรกนี่โปรโมชั่นหรือเปล่าวะโอ้โหแล้วมันเหลือสองช่องไงไม่กล้ากดเยอะด้วยดิไปค่อยๆไปแล้วกันอืมม่วง
อืม
อ่าเขียวมาแล้ว เหลือฟ้าเหลือฟ้า อืม <laughs> เอ้า แม่งต้องกดรับอีกเหลือรูเดียวตอนนี้หรือว่าตามทฤษฎีแล้วเราต้องกดทีละร้อยแบบว่ารัวๆเลยวะ เออเรามากดแบบแยกย่อยอย่างเงี้ยจะ อาจจะสุ่มออกยากอ่ะ
น้ำทะเลเริ่มไหลเข้ามา
<laughs>
แต่ถ้าเกิดว่าสุ่มแล้วมันได้เพชรเกินมันจะค้างอยู่ในข้างในหรือเปล่าพี่อืม
ไม่รู้ว่ะ ลองไหมล่ะ เนี่ยเหลือรูเดียวเนี่ยสุ่มสักร้อยเลยถ้าเกิดมันได้เพชรมากกว่ามากกว่าช่องแล้วมันยัง ทดให้เราอยู่ก็ดีนะ ไป โอเคนี่ไงมาแล้ว
โอ้ครบแล้ว
โอ้โหต้องกดร้อยหนึ่งว่ะ
ครบทุกสีด้วยนี่
เออครบทุกสีด้วย รับ
อืมมันน่าจะทดนะ
ทดไหมอุ้ยทดนะนี่ไง
อืม อุ้ย
อุ้ยแต่ว่าตรงนี้มันไม่มีว่ะมันไม่ทด
แต่มันไม่ทดตรงนี้เออ
โอ้โห
โอ้โห
เสียดายเสียดาย น่าจะต้องกดทีละ ร้อยแล้วก็ถ้ามันเหลือก็คงต้องแท็บๆไปแล้วมั้ง สองร้อยมั่งดีกว่ามั้งพี่ว่าไงร้อยหนึ่งอะร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งดีกว่านี่ไงครบเลย
อืมนี่ไงก็ครบแล้ว
นี่ไง ครบทุกสี อ่ะรอบนี้ร้อยหนึ่งเลย หนึ่งสองสามสี่โอ้โหนี่ไงพอมาไม่ครบเนี่ยเราต้องแบบ ยังไงวะ <laughs> คือเราต้องยังไงอะ
ต้องมานั่งกดทีละทีละสิบทีละยี่สิบ
แต่เผลอๆกดร้อยหนึ่งก็อาจจะคุ้มกว่า เออตรงที่เลทมันมันชอบออกแบบเพชรเยอะอะเลขสองสองช่องสองช่อง กดไปเลยแล้วกันร้อยหนึ่งนี่ไงเห็นไหม มาแบบครบนะครับ อืม อีกหนึ่งร้อยหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โหไม่ครบ แต่เงินได้เยอะนะสังเกตดูเงินแบบเพียบเลยนะกิจกรรมนี้มันจะเน้นเงินอีกแล้วมั้งเนี่ย เล็กสีเดียวครับตอนนี้สีเขียวสุดท้ายมาทีละ ยี่สิบหน่อยแล้วกัน อือ ไปทีละสิบดูดิอืมไม่ได้ทีละสิบอีกสักรอบโอ้โห
โอ้โห
กดร้อยหนึ่งก็จบแล้วเมื่อกี้ <laughs> อยากลุ้นไง นี่ไงสีเขียวมาแล้วจะได้ไม่ค้างคาไง
นี่ไง
เนี่ยใบนี้โอเค
ถือว่าไม่แย่นะ
เอ้ยถือว่าไม่แย่อืมถือว่ามาแบบ
ถือว่าไม่แย่นะ พันเหรียญนี้ได้มาเกือบห้าใบ
ใช้ได้ อืมใช่ใช่ เดี๋ยวไปเปิดกันดูดีกว่าไปดูว่าพวกตังพวกการ์ดเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับเราได้เก้าหกมาห้าใบนะอืมถือว่าเยอะอยู่นะครับนึกว่าจะออกยากกว่านี้เอาเงินก่อนแล้วกันนะครับ สามหมื่นแสนชัวร์ดูแล้ว แปดหมื่นห้าไปแล้วตอนแรกเรามีเท่าไหร่นะพันกว่า โหเรียบร้อย
ใช่
แสนหกเป็นกิจกรรมที่เน้นเงินอีกแล้วนะขอเปิดเป็นลุ้นไอคอนก่อนแล้วกันนะร้อยสามนะครับ ทีละสิบเลย โอ้โห เฮ้ยเมสซี่ว่ะ ซาเน่เมสโอ้โหแต่ว่าตกรอบไปละ <laughs> ลืมเลย แต่ซาเน่นี่น่าจะ
แต่ยัง
stat up อยู่ตอนนี้
แต่ยังไม่ลองนะพี่นะเมสซี่เรา
ตัวท็อป อืมยังไม่เคยเล่นเลยเมสซี่ปีนี้มีแลมพาร์ดกับลิกิวเม่เป็นไอคอนเกลือทั้งคู่เลย อุ้ยฮูเลียนอาวาเลส
อืมเอามาเลย
อันนี้ก่อนแล้วกันพวก ที วาย ลุ้นบวกสี่บวกห้านะแปดสิบสามใบทีเดียวแล้วเปิดมาไม่มีไฟพเนียง บวกห้าคริสเตียนโรเมโร ตกรอบแล้วด้วย มุลเลอร์บวกสี่
เฮ้ยเบนเซม่าเบนเซม่า
เฮ้ยเบนเซม่ายังไม่เคยเล่นปีนี้อันนี้ก็ลุ้นเข้ารอบนะ อืมสเปอร์นี่ตกไปแล้วแมนซิตี้ยังไม่เตะ อ่ะมายี่สิบสองยูก่อนแล้วกันบวกห้าลุ้นเป็นตัวที่เข้ารอบอ่ะ
ไฟมาหน่อย
โอ้ โอ้ยคุ้นๆ <laughs> แล้วฝรั่งเก้าห้านะ สี่พันเก้า ใครมันจะซื้อมาเนี่ย
ไม่ได้ใช้เลย
เป็นฮาคิมี่ยังพอได้ใช้นะตัวนี้ โอ้ให้ตายเถอะ อ่ะร้อยเก้ากันเลยไอคอน
เปเล่ไปพี่เปเล่ไป
เปเล่ยังไม่เคยเล่นอยากได้อยู่นะเปเล่ The King ราชาฟุตบอล โอ้โห ราอูล <laughs> อันนี้เรียกได้ว่าเป็นการ์ดล็อกแห่งปีนะครับอืม
เอาฟันได้ออกใส่เตโอเข้าไป
โอเคเฮ้ยไอ้เหี้ยใส่ฟันได้เหอะ อย่ามาเลยกูตัวกูขอร้องมึงมาบ่อยแล้ว โอ้โห
หมับเขา
โอ้
หมับเขาให้
กูหนีไม่พ้นจริงๆ
ไม่อยากได้อะเอา
ไอ้เหี้ย
ดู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 
ไปซะ
รับห้าสิบ ไฟมาแล้ว
Okay.
โปรตุเกส
โปรตุเกส
อุ๊ย เลยเอาวะ โอ้หน้ายังไม่เหมือน
อืม
<laughs> ขายได้อยู่มั้งอ่าได้อยู่
นี่ไง
กูตัวล่ะ เอ้ย กูมีเพื่อนเยอะเลย <laughs> ก่อนที่จะไปบวกแปดมีตั้งสิบสามใบอ่ะ คือแบบได้เยอะมากนะตรงนี้ทีละใบแล้วกันนะอืมไม่มีไฟเว้ย โอ้ใครวะเนี่ย โอ้โหอินเตอร์รัวๆมาคีทยาน อืม <laughs> โอ้โหขับบรูชมันจะไม่มีไฟเลยเหรอวะ สิบใบทีเดียวเลยแล้วกัน
ผมว่าใจถึง
ให้รู้ไปเลยไง นี่ไงไฟมาแล้ว
นี่ไง
โอ้ มาเลส
ไอ้เหี้ย
มาแล้ว
เท่าไหร่ หมื่นเก้าโอ้แพงสุดกูหมื่นเก้าเออ โลดี้
โอ้ยแต่แถวหน้านี่ทีมเข้ารอบหมดเลย
โอ้ อืมยังอันนี้ยัง <laughs> อันนี้ได้อยู่บาเยิร์นมาซาอุยแต่ได้มาเล่นมาเล่นก็น่าจะน่าจะเดแล้วมั้งนะแล้วแล้วมันเก้าสิบด้วยอันนี้ลุ้นยากลุ้นยาก
ขอไฟมาแล้วกันผมว่า
อืมโอ้ถ้ามีไฟนี่ก็เหลือเชื่อนะ
กลับก็ให้
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ไปลุ้นเป็นไม่แคปก็นิวเจนอะใบเนี้ย โอ้โห
หมับ อืม
แทบจะคล้ายๆใบเดิมเลยนะเนี่ย มีปีแคปบังหน้าเนี่ย โอ้โห
โอ้โห
ไอ้สัส เงียบไอ้เหี้ย
เขียนไว้ทำไมว่าแปดอ่ะ ไม่หลุดมาเลยนะเนี่ย
เอาใบนี้ก่อนแล้วกันบีเก่าสี่ใบขอลุ้นทีละใบ <laughs> อันนี้การันตียังไงก็ทอง โอ้โห บัวเต็ง อดีตเทพเขาเรียกอดีตเทพ ไปต่อเนื่อง เอาฮอลแลนด์โอ้ ไรกาเหรอ โอ้เท่าไหร่หมื่นหมื่นเดียว ไม่มากุลิตวะ ขอเป็น เอ็ม ซี ได้ปะ เอ็ม ซี โอ้ ชากาวะ ใบสุดท้าย ขอเป็น เอ็ม ซี เอ็ม ซี เอ็ม ซี
อุ้ย
เน็ตเวท
แพงแพงอยู่
แพงนะ
แพงอยู่
สองแสน
โอ้โห เหี้ย
เชี่ยอยู่ดีๆก็มาว่ะ การ์ดนี้ เอาเรื่องคุ้มแล้วคุ้มแล้ว เฮ้ยออกด้วย
ออกด้วย
เฮ้ย มีคนรับด้วย
เชี่ย ห้าใบ ใบนี้ ขอแค่เป็นกรอบทองอะยังไงก็รวยหรือขอแค่เป็นบวกห้าก็ได้ แอล เอ็น เนี่ยยังไงก็รวย เอาเว้ย เฮ้ยกาบองโอ้ เป็น ซี ดี เอ็ม กูงงเลยใครวะ
ใครวะ
ใครอะ
โอ้บวกแปดอยู่ สองหมื่นห้าใครอ่ะ
หมื่นห้า
อะไร ก็ยังแปดนะ
อืมเลทกำลังมา เลทกรอบทอง นี่ไง
อ่า
บี ทีบี
โอ้
สเปน
เป็น
ห้องหลังสเปนรามอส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 
เป็น
รามอส
ปูโย
บาต้า
เขา
อย่างเกลือ ต่อเนื่องต่อเนื่องโอ้โห
อ้าว
โอ้ยเหี้ยปุปุยังไม่มาเลย
หยุดทั้งนั้น หยุดไวไปปะวะ นี่ไง
นี่ไง
อ้าว
อ๋อ โอ้ย เอ็นคุณครู
ซาลาตัน แอล แอล
โอ้โห
คูบาซ่า
โอ้โห อันนี้คือสิ่งที่คิดไว้ เดี๋ยวมาดูความเป็นจริงมันเป็นยังไง โอ้โห
นี่ไง ขี้กระจายไปดิ
การ์ดเก้าเก้านะเว้ย
มัน บวกแปดมันร้อยสิบสี่เลยนะ
อืม ใบแห่งความหวัง
ถ้าเป็นเกาหลีเนี่ยต้องลุ้นให้เป็นซอน
อืมเท่านั้นเลยนะ <laughs> ไม่งั้นไม่แพง
ต้องเท่านั้นนะโรนัลโด
โรนัลโดยูเซบิโอ
เฮ้ยยูเซก็เก่งปีแคปเนี่ยมึงมาดูความเป็นจริงกันอีกรอบจัดไป
รวยต้องรวยให้สุด
ไฟมาอยู่แล้ว
เฮ้ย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 
บราซิล
เฮ้ยบราซิลเฮีย
เตียโก้ซิวา
หรือเปล่า มาควินยอดโอ้ย
ถ้าเป็นติโก้นะ
ถ้าเป็นบราซิลปีกซ้ายเนี่ยจบเรียบร้อยเนมาไอ้เหี้ยมาเป็นมาควินยอดกองหลัง ไม่ได้ใช้อะตอนนี้ <laughs> หืมก็สามแสนได้นะ แล้วก็เงินอีกประมาณแสนหก
ไม่แย่นะผมว่า
เฮ้ยพี่ว่าดีเลย
เออเลทกำลังดี
จากสถิติที่ผ่านมาพี่ว่าอันนี้ดีสุดละ
นี่เรารอตีพรุ่งนี้ก็ได้เนี่ยได้บวกอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์
<laughs> เออว่ะพรุ่งนี้มีเพิ่มโบนัส
เออ
จริงๆก็ขายน่าจะดีกว่านะมีคนตั้งรับด้วย ขายแล้วก็ตัวนี้ก็อาจจะไม่ต้องตี <laughs> เพราะถ้าตีเนี่ย ก็หายไปเยอะอยู่ ติดหรือเปล่ามีป้องกันด้วย
ตีได้นะ
ขึ้นบวกสี่เมสซี่ก่อนแล้วกันเช็ค rate วันนี้ ไป เมสซี่ ไปแล้วหนึ่ง <laughs> ไปแล้วหนึ่ง เช็ค rate ตัวที่สองครับตีล่อครับ ไปสองขีดนิดนิด โอเค บวกเจ็ดมูเซียล่า ไป อันนี้ใส่กันแตกไว้ด้วยครับ เพราะว่า stat มันจ้าไปอีกนะ ถ้าติดมันก็ดีไง ถึงเวลาแล้วครับ กับตัวที่เราอยากได้ในค่ำคืนนี้นะครับ Lothar Matthäus นะครับ มีกันแตกใช้เลย วันนั้นกูตียังไงวะ
เหลือบวกสองพี่รอดลีคังอินไง แล้วพี่ก็รอมันพยักหน้า
อืม เออ รอบนั้นเรารอโดอ้วนพยักหน้าเนาะ วันพยักหน้าแล้ว แต่ยังไม่อยากกดตอนนี้ <laughs> รอพยักหน้าอีกรอบแล้วกัน ขอเวลาทำใจนิดนึง มันตัวเล็กอะแต่มันเก่งตัวเนี้ย
เฮ้ย
พยักหน้าอีกแล้ว
นะ
ไป Lothar Matthäus เออ <laughs> มาแบบชุดเดียว โอ้โห คุ้มค่าแล้วล่ะ สี่แสน ยังไงก็ขายออกตัวนี้ ถ้าเกิดว่าขายนะ แต่ผมก็น่าจะเก็บไว้ใช้ครับ